สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะในเรื่องของคำสันธานนะคะคำสันธานก็คือคำไทยชนิดที่หนึ่งชนิดหนึ่งในเจ็ดชนิดด้วยกันนะเราไปเรียนรู้ว่าคำสันธานทำหน้าที่อย่างไรนะและมีประโยชน์กับเราอย่างไรในการที่เขียนสื่อสารหรือการอ่านนะคะตามคุณครูมาเลยค่ะนักเรียนคำสันธานคืออะไร คำสันธานคือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับประโยคเชื่อมข้อความกับข้อความเพื่อแสดงความคล้อยตามกันแสดงความขัดแย้งกันหรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือแสดงความเป็นเหตุเป็นผลนะคะหน้าที่ของคำสันธานหรือคำสันธานนั่นเองนะคะจำง่ายๆคำสันธานก็คือคำเชื่อมเชื่อมข้อความกับข้อความเชื่อมประโยคกับประโยคเชื่อมคำกับคำนะให้รวมเป็นข้อความเดียวกันนั่นคือคำสันธานนะคะนักเรียนดูต่อไป มาดูตัวอย่าง สันธานที่เชื่อมคำกับคำเขาเชื่อมกันอย่างไรนักเรียนดูประโยค สุนัขและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะคำสันธานคือและ นะคะแล้วสุนัขกับแมวก็คือคำนามสองคำ นะและและเป็นตัวเชื่อมเป็นคำสันธาน ซึ่งเชื่อมระหว่างสุนัขกับแมวให้รวมเป็นประโยคเดียวกันนะเราสามารถแยกได้นะคะเนี่ยประโยคนี้แยกเป็นว่าอย่างไรแยกเป็นว่าสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นคือประโยคหนึ่งแหละ แมวเป็นสัตว์เลี้ยงก็อีกประโยคหนึ่งเช่นกันนะทีนี้ประโยคต้องประโยคสองประโยคนี้เรานำมาเป็นประโยคเดียวกันได้ประโยครวมประโยคกันได้โดยใช้สันธานมาเชื่อม เราก็เลยเลือกใช้คำว่าและ นะเพราะคล้อยตามกันเป็นการเชื่อมคำกับคำที่มีประโยคคล้อยตามกันนะคะก็เป็นสุนัข และแมวเชื่อมระหว่างสุนัขและแมวนะคะนี่คือคำที่เชื่อมสันธานโทษทีสันธานที่เชื่อมคำและคำนะคะดูต่อไปค่ะนักเรียน สันธานนี้เชื่อมข้อความกับข้อความนักเรียนดูตัวอย่างประโยคนะคะ เพราะเขาขับรถเร็วจึงเกิดอุบัติเหตุ คุณครูทำตัวดำเพราะกับจึงนั่นคือคำสันธาน ส่วนตัวหนังสือสีแดงคือประโยค นะคะเขาขับรถเร็วก็ประโยคหนึ่ง เกิดอุบัติเหตุก็อีกประโยคหนึ่งนะคะคุณครูก็นำข้อความเขาขับรถเร็วกับเกิดอุบัติเหตุนำมาเชื่อมกันให้เป็นประโยคเดียวโดยใช้คำสันธานคือเพราะจึง เพราะฉะนั้นพอเชื่อมกันก็จะกลายเป็น เพราะเขาขับรถเร็วจึงเกิดอุบัติเหตุกลายเป็นประโยคเดียวกันนะเพราะฉะนั้นสันธานก็คือทำให้ประโยคสองประโยค กลายเป็นประโยคเดียวนั่นคือหน้าที่นะคะดูต่อค่ะพี่ตั้งใจเรียน จึงสอบได้ นะพี่ตั้งใจเรียนจึงสอบได้ เป็นการเชื่อมข้อความกับข้อความ พี่ตั้งใจเรียนคือข้อความหนึ่งละ สอบได้ที่หนึ่งอีกหนึ่งข้อความ ครูนำข้อความสองข้อความนี้มารวมกันให้เป็นประโยคเดียวให้เป็นข้อความเดียวโดยใช้คำสันธานคือจึงมาเชื่อมนะคะก็จะกลายเป็นว่าพี่ตั้งใจเรียนจึงสอบได้ที่หนึ่ง นะคะนี่คือสันธานเชื่อมข้อความกับข้อความสองแบบนะคะเมื่อสักครู่นี้เชื่อมคำกับคำนี่เชื่อมข้อความกับข้อความดูต่อไปค่ะนักเรียน เชื่อมอะไรเชื่อมประโยคกับประโยคเป็นสันธานที่เชื่อมประโยคกับประโยค เชื่อมประโยคสองประโยคให้กลายเป็นประโยคเดียวกันดูตัวอย่างค่ะนักเรียนทุเรียนหมอนทองราคาแพง แต่เนื้ออร่อยมาก นะคุณครูทำตัวดำนั่นคือคำสันธานแต่ ทุเรียนหมอนทองราคาแพงคือประโยคหนึ่ง เนื้ออร่อยมากคือประโยคที่สอง ครูนำสันธานแต่มาเชื่อมกันให้สองประโยคนี้กลายเป็นประโยคเดียวกันก็จะรวมกันได้ว่าทุเรียนหมอนทองราคาแพงแต่เนื้ออร่อยมาก นะคะนี่คือสันธานเชื่อมประโยคกับประโยค พอท้องฟ้ามืดครึ้มฝนก็ตกลงมา แน่นอนตัวหนังสือสีดำคือคำสันธานพอจุดๆก็จุดๆก็หมายความว่าตรงช่องว่างที่คุณครูทำจุดๆไว้คือมีข้อความนะคะข้อความอยู่ในนั้น พอท้องฟ้ามืดครึ้มฝนก็ตกลงมา ประโยคแรกคือท้องฟ้ามืดครึ้ม ประโยคที่สองฝนตกลงมา ครูใช้สันธานพอ กับก็มาทำให้ประโยคสองประโยคนี้เป็นประโยคเดียวกันนำมารวมกันได้ก็คือพอท้องฟ้ามืดครึ้มฝนก็ตกลงมานะคะดูประโยคที่สามนักเรียนถึงแม้ว่าเขาจะรักกันเขาก็ไม่เคยช่วยเหลือกัน ครูใช้สันธานคำว่าถึงแม้ว่าจุดๆก็ นะถึงแม้ว่าจุดๆก็คุณครูทำตัวดำไว้ให้นะคะประโยคที่หนึ่งเขาจะรักกัน ประโยคที่สองเขาไม่เคยช่วยเหลือกัน ครูทำสองประโยคให้เป็นประโยคเดียวกันก็ใช้ถึงแม้ว่าจุดๆก็มารวมเป็นถึงแม้ว่าเขาจะรักกันเขาก็ไม่เคยช่วยเหลือกันนะคะนักเรียนนี่คือสันธานการเชื่อมเชื่อมคำกับคำเชื่อมข้อความกับข้อความเชื่อมประโยคกับประโยค แน่นอนคือต้องมีสองคำต้องมีสองข้อความต้องมีสองประโยคแล้วเรานำสันธานมาเชื่อมเพื่อให้สองข้อความสองคำหรือสองประโยคนี้กลายเป็นประโยคเดียวกันเป็นข้อความเดียวกันเป็นเรื่องราวเดียวกันนะคะคำนี้คือคำสันธานทำหน้าที่เชื่อมนั่นเองนะคะนักเรียนดูต่อไป สำหรับสันธานนี้เป็นสันธานเชื่อมความสละสลวยคำว่าสละสลวยก็คือทำให้ข้อความนี้ไพเราะหรือเข้าใจชัดเจนหรืออ่านแล้วฟังแล้วรื่นนะราบรื่นไม่มีสะดุดนะคนฟังรู้เข้าใจง่ายเราเรียกว่าสละสลวยนะคะอย่างไรก็ตามฉันต้องไปกับท่านคนหนึ่งละ ใช้คำว่าอย่างไรก็ตามเป็นสันธาน เขาก็เป็นคนสำคัญเหมือนกันใช้ก็เป็นสันธานเชื่อมความสละสลวยพอใส่เข้าไปรู้สึกประโยคจะดีขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นนะถ้านักเรียน ตัดคำว่าสมมุตินักเรียนดูประโยคที่สอง นะตัดก็ออก ก็เป็นสันธานใช่ไหมคะ เขาเป็นคนสำคัญเหมือนกันกับเขาก็เป็นคนสำคัญเหมือนกันเราจะรู้สึกทันทีว่าเมื่อเราใส่ก็เข้าไปประโยคเราจะสละสลวยมากกว่า นะคะมันสันธานเชื่อมความสละสลวยก็คือเพิ่มความนะชัดเจนเพิ่มความไพเราะหรือราบรื่นเวลาฟังนะให้กับประโยคนั่นเอง อันว่าสมบัติเป็นของนอกกายไม่ตายหาใหม่ได้ใช้สันธานคือ อันว่า นะคะถ้าเราตัดอันว่าออกไม่ใส่ สมบัติเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้ก็ไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะแต่พอเอาสันธานเชื่อมความสละสลวยใส่เข้าไปประโยคเราก็แลดูว่าไพเราะมากขึ้นนะคะสละสลวยเข้าใจดียิ่งขึ้นนะคะอันว่าสมบัติเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้นี่คือสันธานที่ทำหน้าที่หน้าที่เชื่อมความสละสลวยนะคะดูต่อไปค่ะนักเรียน มาดูชนิด หลังจากดูการทำหน้าที่เชื่อม นะเชื่อมคำกับคำเชื่อมข้อความกับข้อความเชื่อมประโยคกับประโยคให้รวมกันเป็นประโยคเดียวเป็นข้อความเดียวมาดูชนิดค่ะว่าสันธานมีกี่ชนิดอะไรบ้าง ชนิดที่หนึ่ง สันธานที่เชื่อมความคล้อยตามกัน คล้อยตามกันหมายความว่าอย่างไรหมายความว่านะคะทำด้วยกันนะคะทำเหมือนกัน นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยค นะพอคุณได้ยินเสียงนกหวีดก็รีบวิ่งไปเลยนะนี่เรียกว่าคล้อยตามกันพอได้ยินนกหวีดวิ่งไปเลยใช้พอจุดจุดก็เพราะฉะนั้นพอจุดจุดก็คือสันธานเชื่อมความคล้อยตามกันนักเรียนดูข้างบนก็มีนะพอจุดจุดก็ พ่อและแม่ไปเที่ยวทะเลพ่อไปเที่ยวทะเลแม่ไปเที่ยวทะเลเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข้อความที่คล้อยตามกันเราเลือกคำว่าและเป็นคำสันธาน มาทำให้ประโยคนี้เป็นประโยคเดียวกันเป็นพ่อและแม่ไปเที่ยวทะเลมันนักเรียนดูสันธานเชื่อมความคล้อยตามกันมีอะไรบ้างมีและและนี่มาอันดับหนึ่งเลยส่วนใหญ่เราจะใช้และใช้กับ ใช้ทั้งจุดๆก็ใช้ทั้งจุดๆและใช้พอจุดๆก็นะนี่คือหน้าตาของคำสันธานที่เวลานักเรียนจะทำให้ประโยคคล้อยตามกันเป็นประโยคเดียวกันนะคะอันนี้ชนิดที่หนึ่งนะนักเรียนนะคะดูต่อไปชนิดที่สองค่ะ ชนิดที่สองเป็นสันธานที่ต้องเลือกค่ะนักเรียนต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะมีผู้กระทำหนึ่ง หนึ่งคน แต่ต้องเลือกการกระทำสองอย่างคำสันธานที่นำมาใช้ในประโยคที่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือคำว่าหรืออันนี้แน่นอนเลยค่ะชัดเจนคือหรือหรือไม่ก็ไม่เช่นนั้นมิเช่นนั้นไม่จุดๆก็นักเรียนดูตัวอย่างประโยค เธอคิดว่าฉันสวยหรือไม่สวย นะคะคือต้องเลือกแล้วว่าฉันสวยหรือไม่สวยเอาหรือมาเป็นตัวเชื่อมนะคะไม่ฉันก็เธอได้รับทุนการศึกษา ไม่ฉันก็เธอนะฉันได้รับทุนการศึกษาเธอได้รับทุนการศึกษามันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งว่าฉันหรือเธอจะได้รับทุนการศึกษาเราก็เลยใช้คำว่าไม่จุดๆก็มาเชื่อมเป็นไม่ฉันก็เธอได้รับทุนการศึกษานี่คือสันธานชนิดที่สองเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมีคำว่าอะไรคะหรือหรือไม่ก็ไม่เช่นนั้นมิเช่นนั้นไม่ก็นี่คือหน้าตาของสันธานเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งชนิดที่สองค่ะไปดูชนิดที่สามนักเรียน ชนิดที่สามคือเชื่อมความขัดแย้งกันเป็นสันธานที่เชื่อมความขัดแย้งกันคือต่างคนต่างทำนะข้อความที่ขัดแย้งกันคำสันธานที่เราจะนำมาใช้เชื่อมเชื่อมข้อความที่ขัดแย้งกันก็จะมีคำว่าแต่แต่ทว่าแต่ว่าถึงจุดๆก็กว่าจุดๆก็แม้จุดๆก็ตัวอย่างประโยคนักเรียนดูน้องไม่สบาย แต่ออกไปวิ่งเล่น ขัดแย้งกันเลยไม่สบายแต่ออกไปวิ่งเล่น ถึงเขาจะมีฐานะดีก็ไม่เคยช่วยเหลือ นะใช้คำว่าถึงจุดๆก็มาเป็นคำเชื่อมนะฐานะดีขัดแย้งไม่เคยช่วยเหลือนะคะนี่คือสันธานประเภทที่สามขัดแย้งกันนะนักเรียนดูคำสันธานไว้นะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างแต่ที่แน่นอนคือแต่จำไว้เลยขัดแย้งค่ะขัดแย้งคือแต่ นะคะถ้าคล้อยตามกันและ ถ้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ นะสามชนิดแล้วนะคะมาดูชนิดที่สี่ค่ะ เป็นเหตุเป็นผล บอกความเป็นเหตุเป็นผลเชื่อมประโยคเหตุและผลมีคำว่าจึง คำแรกเลยจึงนักเรียนจำจึงไว้ครั้นจุดจุดจึงเพราะจุดจุดจึงเพราะฉะนั้นจึงนะคะ แน่นอนจำจึงไว้นักเรียนจำจึงถ้าเห็นจึงในประโยคเป็นตัวเชื่อมประโยคกับประโยครวมเป็นประโยคเดียวกันนักเรียนให้รู้เลยว่าเนี่ยน่าจะเป็นประโยคที่บอกเหตุและผลดูตัวอย่างค่ะ ฉันตั้งใจเรียนจึงสอบได้ที่หนึ่ง จึงเห็นไหมคะเพราะฝนตกหนักน้ำจึงท่วม ครั้นพ่อกลับมาถึงบ้านฉันจึงสบายใจ นะเป็นประโยคเหตุและประโยคผลนะดูประโยคที่สองก็ได้เพราะฝนตกหนักน้ำจึงท่วมเหตุคืออะไรเหตุคือฝนตก ฝนตกหนักผลคืออะไรผลผลคือน้ำท่วมโดยใช้เพราะจึงมาเป็นตัวเชื่อมนะคะนักเรียนจำหน้าตาสันธานชนิดที่สี่ไว้นะคะ จำหลักก็คือคำว่าจึง นะคะคุณครูสรุป ถ้า คล้อยตามกันคำสันธานหลักคือและกับกับ ถ้า เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคำสันธานหลักก็คือคำว่าหรือถ้าขัดแย้งกันคำสันธานหลักคือแต่ นะถ้าถ้าบอกเหตุและผลสันธานหลักก็คือจึงนะคะนักเรียนจำลักษณะนี้ไว้ง่ายๆนะคะเพื่อจะได้เอาไปวิเคราะห์ว่า ประโยคนี้เป็นประโยคบอกเหตุผลประโยคขัดแย้งกันหรือคล้อยตามกันนะคะสี่ชนิดที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะสำหรับคำสันธานเพื่อที่นักเรียนจะได้ไปตอบนะคะไปตอบถูกต้องในใบงานที่คุณครูนำให้นักเรียนไปนะคะดูตัวนี้ทบทวน เล็กน้อยนะคะเขาบอกว่าสันธานจะอยู่ตำแหน่งใดบ้างในประโยค นะ ตำแหน่งแรกคืออยู่ระหว่างคำที่คุณครูยกตัวอย่างนะสุนัขและแมว นะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวอย่างของครูในในหน้านี้ในตรงตรงนี้ก็คือพี่และน้องนะพี่และน้องนี่คืออยู่ระหว่างคำอยู่ระหว่างพี่และน้อง นะคะสองตำแหน่งที่อยู่ก็คืออยู่คร่อมคำเลยนะถึงฝนตกแต่อากาศก็ร้อนนะคะเรียกว่าคร่อมไว้เลยคร่อมคร่อมประโยคเลยนะคะ ตำแหน่งที่สามอยู่ระหว่างประโยคกับประโยคก็คือเชื่อมประโยคหนึ่งกับอีกประโยคหนึ่งเธอชอบดื่มน้ำส้มนี่คือประโยคที่หนึ่ง ดื่มน้ำหวานเธอชอบดื่มน้ำหวานนี่คือประโยคที่สองเพราะนั้นเอาหรือมาเชื่อมนะคะเธอชอบดื่มน้ำส้มหรือดื่มน้ำหวานตัดเธอออกไปเพราะเธอจะซ้ำกันใช้เธอเพียง ตัวเดียวพอเป็นประธานนี่เป็นสันธานที่อยู่ในตำแหน่งประโยคกับประโยคแล้วก็ ตำแหน่งที่สี่คืออยู่หลังคำนะคนก็ดีสัตว์ก็ดีรักชีวิตทั้งนั้นอันนี้ค่อนลักษณะก็คือสันธานสละสลวยนั่นเองนะคะ นี่คือตำแหน่งสันธานนะนักเรียนก็ลองสังเกตนะว่าเออประโยคที่นักเรียนอ่านเนี่ยมีคำสันธานอยู่ตำแหน่งไหนอยู่คร่อมคำอยู่ระหว่างคำหรืออยู่ระหว่างประโยคนะคะ ต่อไป นะเป็นหน้าที่ของนักเรียน ที่จะต้องไปทำใบงาน นะคะแปลคำสันธานที่คุณครูมอบไปให้แล้วนำส่งครูพบกันชั่วโมงหน้าค่ะ